โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม Traffic Rider นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นรถ คันนี้กัน KWS RH ทู KWS ผมว่ามันน่าจะย่อมาจากคาวาซากิว่ะ มั้งนะ อันเนี้ย ดี ซี ที น่าจะดูคาติ หรือเปล่าใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งรถคันนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งมันก็อัปเดตมาพักนึงแล้วแหละแต่ผมอยากเพิ่งจะคลิปนั่นแหละนะ ก็ power อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะครับ มันน่าว่ะ แต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยนสีก่อนผมชอบสีเขียว ถุงมือขออะไรสีเขียวอยู่แล้วนะฮะ ส่วนลายลายแม่งยังไม่มา เบรก การควบคุมแล้วก็ power หรือว่าเครื่องยนต์ครับแต่งตันหมดแล้วนะฮะ เราจะมาดูว่ารถคันนี้จะวิ่งได้ดีสักแค่ไหนกัน ไปที่ทางที่ไม่มีรถก่อนครับ โอเคทางที่ไม่มีรถดูซิจะวิ่งได้ดีแค่ไหน โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม คือเร็วมากสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสองโอ้โหจะสามร้อยแล้วนะครับ ดูซิมันตันที่เท่าไหร่ โอ้โหตันที่สามร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอ้โหสุดยอดมาก โหแน่นอนมากครับ อือหือ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมที่จะ ไปลุยกันแล้วครับ แต่ก่อนอื่นผมขอ steering ปรับเป็นอ่า ทิศก่อนนะครับ และจากนั้น เดี๋ยวผมจะไปทำการ เอ่อขอขอวันเวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ไหวนะครับขอเป็นด่าน city ตอนเช้า รถขอเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ <coughs> มาลุย โหยรถโคตรแรงจะบอกให้ อือหือสุดยอดครับ รถแรงมาก คือถ้าเราเอารถเยอะเราก็หลบหลบแบบว่าไม่ทันนะใช่ไหม เราเอารถน้อยๆนี่แหละดีสุดๆละ โอ้โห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  ดีนะผมเบรกทันไม่งั้นชนไปละ ระยะเบรกก็ถือว่าโอเคดีนะครับสำหรับรถ ระดับนี้ ระยะเร่งก็แบบว่าสบายๆเลยนะครับ ก็มันเป็นรถคันที่ดีที่สุดนะเนาะถ้ามันไม่ดีมันจะ มาขายทำไมใช่ไหม อ๋อ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะครับ สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ หรือว่าใครใช้ iOS ก็โหลดได้ที่ App Store เหมือนกันนะครับ ถ้าผมไม่ขี้เกียจนะ ผมก็จะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างไปโหลดกันเอานะครับ ว้าวว้าวชนเรียบร้อยครับ นี่ไง พูดมาก ชนเลยนะครับ นี่ยกล้อ อ๋อ เวลาเรากด ability ยกล้อนะครับ มันจะมี เอ่อ ข้อดีก็คือ <laughs> ข้อดีก็คือมันจะออกตัวได้เร็วมากนะครับ ปุ๊บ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 เนี่ยตันแล้วนะครับ ออกตัวได้เร็วโคตรๆเลย นี่ โอ้โห รถแรงมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับ ไม่ใช่แรงธรรมดา อ๋อ หลายคนถามว่าผมใช้แอปอะไรในการอัดนะครับ แอปมีชื่อว่า เอ ซี Recorder หรือว่า เอ แซด นั่นแหละครับ เอ แซด Recorder นะครับ เป็น ผมว่าเป็นแอปที่อัปเดตบ่อยนะครับ แล้วก็ถือว่าใช้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมาแล้วนะครับ ส่วนแอปอื่นผมว่ามันไม่โอเคสำหรับโทรศัพท์ผมนะ ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ใครรุ่นอะไรครับ ของผมเป็น เอส ห้า นะครับ Samsung Galaxy เอส ห้า แล้วก็ระบบปฏิบัติการ ห้าจุดศูนย์ นะครับ Android นะครับ ถือ ถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับ ที่ลองลองใช้มาก็มีตัวนี้แหละ ตัวเดียว ตัวอื่นไม่ได้เรื่องเลยนะครับ อัดมาภาพแบบ ภาพแบบไม่ใช่แบบไม่สวยเลยอะนะฮะ ไปครับ ลุย นี่ นี่ โอ้โห แน่นอนมาก นี่ อันนี้ ชึบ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  สุดยอดครับ มันมาก ระบบการควบคุมนี่สุดยอดมาก อื้อหือ อื้อหือ หลบไม่ทัน <laughs> ลืมแตะเบรกมั่งนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับผม โอเค งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again the next clip. It's been a long day without you my friend. โอ้ยชนเรียบร้อย ตาย